สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในเกม Pixel Painter นะครับผมแต่ว่า part นี้เนี่ยนะครับเป็น part ที่โคตรพิเศษสุดๆนะครับก็ได้แข่งกับพี่ป่านนั่นเองนะครับแต่ว่าเราสองคนเนี่ยไม่ได้แข่งแบบว่าจริงจังมาไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเฮียปอมแพ้สัตว์เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แข่งจริงจังนะครับแต่คือพวกเราจะเล่นแบบว่าคล้ายๆเป็นการเล่นด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าไอคลิปที่ท้าแข่งก็ทำเพื่อความสนุกนะครับผมก็คือแบบไม่ได้แบบจริงจังนะครับบางคนก็แบบว่าโอ้โหไปด่าพี่ป่านบ้างมาด่าผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าพวกผมเนี่ยผมกับพี่ปานเนี่ยครับไม่ได้จริงจังกันนะครับคือแค่ทำคลิปแบบคล้ายๆคนท้ากันแบบตลกตลกอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมโอเคครับก็โจทย์แรกในวันนี้นะครับก็คือเต่านั่นเองนะครับก็คือ part นี้เนี่ยมีพี่ป่านอยู่ด้วยนะครับก็คือพี่ป่านเนี่ยก็จะวาดรูปกับเราในใน Pixel Painter นะครับมาเราก็จะได้ดูทั้งฝีมือผมและก็ฝีมือพี่ป่านนะครับทั้งสองคนเลยนะครับก็ถ้ารูปไหนสวยอันไหนสวยผมก็ไม่บังคับนะครับว่าจะบอกว่ารูปไหนสวยรูปไหนเละนะครับผมอันนี้คือก็มาวาดแบบว่าสนุกสนุกนะครับผม อ่าตอนแรกผมก็วาดเต่านะครับคือ จะเอาแบบว่าเต่าแบบสมจริงแต่ดูไป <laughs> มันไม่เหมือนเต่ามันดูเหมือนอะไรสักอย่างตรงหัว นะครับตอนนี้ก็เลือกสีในการระบายสีก็เลือกก็ตอนแรกก็จะเลือกแบบว่าระบายสีกระดองนะครับ เอ้ยระบายสีตัวกันนี่หว่า <laughs> ลืมลืมอันนี้คือจะระบายสีตัวนะครับแต่ว่าสีมันแบบว่าเต่ามันแบบสีมันไม่น่าเป็นสีเนี่ยผมก็เลยเอาเต่าแบบในการ์ตูนที่แบบเป็นสีเขียวๆอะ <laughs> เต่าที่เป็นสีเขียวในการ์ตูนอะแต่ว่ามันก็ไม่ work อีกก็เลยเปลี่ยนสีอีกก็เลยเอาออกแบบว่าสีเนื้อๆนะครับมันไม่เนื้อหรอกมันออกน้ำตาลนิดนึงนะครับน้ำตาลแบบปนเนื้อๆแล้วก็กระดองก็สีสีเขียวนะครับ อ่าตอนแรกก็ใส่ไปก็คิดไปนะเอ้ยมันเข้ากันเมื่อวานอะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นผมก็ทำลวดลายของกระดองนะครับ อ่าต้องพูดให้ถูกนะกระดองกระดองนะมีงองูด้วยนะฮะโอเคผมก็ระ <laughs> ระบายลายของอ่ากระดองไปตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าลายมันเป็นยังไงนะฮะผมก็ระบายแบบว่ามั่วๆวาดไปแบบมั่วๆนะครับแต่ส่วนภาพของพี่ป่านเนี่ยใครอยากดูมุมมองพี่ป่านนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์คลิปพี่ป่านทิ้งให้ก็แล้วกันนะครับไปดูมุมมองของพี่ป่านได้นะครับ โอเคก็ตอนนี้ก็ทำแบบลวดลายนะครับผมคิดอย่างเดียวคือลวดลายเต่าอ่ะเหมือนจะเคยเห็นนะที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบบล็อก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 ใช่ไหมสี่เหลี่ยมแต่ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะเออผมก็เลยทำอย่างนี้ไปคล้ายๆแบบเป็นลูกบอล <laughs> โอ้ดูของพี่ป่านเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทุกคนโอ้โหดิผมตอนแรกผมผ่านไปโอ้โหแม่งเอ้ยกำลังใจในการวาดหายไปหมดเลย <laughs> โอเคแต่ผมก็ยังวาดต่อนะครับตอนนี้ก็ทำการแรงเงานะครับผมอ่าแรงเงาส่วนแบบว่าส่วนล่างของที่โดนกระเทาะกระ กระดองนะครับผมเออต้องพูดดีๆนะครับคำนี้นะฮะ โอเคจากนั้นผมก็แรงเงาแบบมั่วๆเฉยๆ <laughs> แรงเงาที่คิดว่าจะสวยนะครับก็แรงเงาไปนะครับผม อ่าทำการแรงเงาตรงส่วนหัวบ้างนะครับเอ้ยระบายผิด <laughs> โอเคเรียบร้อยนี่มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ มันมันก็ไม่เชิงว่าเหมือนเต่าสักเท่าไหร่หรอกมันเหมือนเป็นหอยทากไงก็ไม่รู้นะผมก็วาดไม่ค่อยเป็นนะครับโอเคจากนั้นผมก็จะทำแบบเป็นเงา เงาของเต่านะครับนี่ประมาณนี้นะครับตอนแรกกะจะไม่วาด background นะครับผมแต่ว่าผมดูว่ามันแหม่งๆไงไม่รู้ว่ามันดูแบบไม่เป็นธรรมชาติผมก็เลยแบบกะจะวาดแบบเป็นทะเลนะครับเป็นเต่าริมทะเลแต่จริงๆเต่ามึงนี่ไม่ใช่ทะเลเลยนะครับผมก็คือจริงๆมันจะมีเต่าน้ำเค็มกับเต่าน้ำน้ำหวานใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ เต่าน้ำจืดใช่ไหมเต่าน้ำเค็มประมาณนี้แต่เต่าของผมเนี่ยดูเหมือนเป็นเต่าน้ำจืดมากกว่านะแต่เสือกมาอยู่ในทะเลเออช่างมันเถอะมันเดินไปได้หมดแหละใช่ไหมเออ นะครับ ใช่ป่าวว่ามันมีเต่าน้ำน้ำจืดน้ำเค็มป่าวะเออช่างมัน โอเคครับจากนั้นแล้วก็ผมก็จะระบายทะเลทรายเข้าไปนะครับเป็นเหมือนอยู่ริมทะเลอะไรประมาณนี้นะครับนี่ระบายไปทะเลทราย โอเคนี่แค่นี้ก็ดูแบบว่าดูดีเลยใช่ไหมเหมือนแบบมีคลื่นซัดเข้ามานะครับเต่าอยู่ริมริมทะเลนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูไปนี่ ตอนแรกผมก็เป็นคนระบายน้ำไม่ค่อยเป็นนะครับก็เออจำได้แค่ว่าต้องเอาขาวๆเป็นแบบเป็นคลื่นน้ำที่อยู่ขาวๆปลายน้ำอ่ะแล้วก็เป็นเหมือนรูปคลื่นอ่ะประมาณนั้นแหละ อ่าผมก็ระบายไป ระบายไปเลยนะตอนนี้ก็ระบายไปแล้วนะครับ อ่า ก็ระบายไปเป็นคลื่นที่แบบว่ากำลังซัดเข้ามานะครับซึ่งคลื่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะตรงเดี่ยวเอ้ยตรงเดี่ยวตรงเดี่ยว <laughs> ตรงเดี่ยวอะไรขนาดนั้นคือมันก็ต้องมีแบบว่าเฉยๆเนี่ยผมก็เลยแบบเอาแบบมั่วๆไปเลยนะครับมันก็ดูเลยมันก็เลยดูแบบว่าเหมือนกับคลื่นที่แบบว่าซัดเข้ามานะครับ อ่าผมก็ตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วผมก็รีบเลยครับระบายแบบว่าท้องฟ้านะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเนี่ยแหละรูปผมก็เสร็จแล้วนะครับส่วนรูปพี่ป่านโอ้โหสุดยอดมากรูปนี้โอ้โหโปเกมอนมาแต่ไกลเลยผมก็พิมพ์ชมนิดหน่อยนะครับโอ้ สวยมากๆ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับโอ้พี่ป่านก็อย่างว่าแหละครับรูปสวยขนาดนี้คนก็โหวตให้เลยนะครับส่วนผมนี่โอ้โหนั่งเหงาอยู่คนเดียวข้างบนนะครับ <laughs> โอ้ก็ยอมรับนะครับว่าเขาวาดสวยจริงนะพี่ป่าน <laughs> แต่ว่าผมก็ไม่ใช่ว่าจะวาดกากนะครับแต่ว่าไม่มีคนโหวตให้เหมือนกันนะครับ มันอาจมันอาจจะไม่ใช่สไตล์บางคนไงใช่ไหม <laughs> เออผมก็ให้พี่ป่านไปนะครับตามตามใจตัวเองเลยนะครับเพราะพี่ป่านเขาวาดสวยจริงนะครับ ก็ให้ไปนะครับ โอเค ก็สรุปว่าพี่ป่านเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมในรูปของเต่านะครับ มาครับโจทย์ต่อไปที่วาดกันนะครับก็คือเค้กนั่นเองนะครับตอนแรกผมก็จะวาดเป็นเค้กแบบเป็นเค้กเลยอ่ะเออจะวาดเป็นเค้กเลยนะครับก็เลยวาดเป็นเค้กไปนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมเอาตรงๆเลยนะผม <laughs> ใช้ความมั่วส่วนมากเวลามีโจทย์เค้กเนี่ยผมก็จะวาดอย่างเงี้ยแหละไม่ได้วาดเป็นเป็นอย่างอื่นหรอกครับไม่ได้วาดเป็นแบบเค้กสามเหลี่ยมครับเค้กหรืออะไรอย่างนี้เลยนะครับคือวาดเป็นเค้กแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับเอ้ยวงกลมอย่างนี้เลยนะครับก็คือคิดไม่ออกแล้วนะครับผมก็เลยวาดไปนะครับแต่ว่ารูปนี้ก็สวยกว่าที่ผมวาดผ่านๆมานะนะด้วยประสบการณ์ที่แบบว่าเล่นบ่อยๆนะครับผมพยายามฝึกบ่อยๆนะครับ คือแบบว่าผมก็พยายามฝึกวาดรูปบ่อยๆบางคนคอมเมนต์บอกเฮ้ย อันนี้ไอปอมึงเอาคุณมึงเอาที่คนอื่นวาดมาใช่ไหมโอ้โหผมจะบอกอย่างหนึ่งนะว่ามึงไม่คิดจะให้กูวาดสวยขึ้นเลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับมันบอกว่าผมวาดกากแต่ จริงๆไอปอไม่ได้วาดอย่างนี้เออจะไม่คิดจะให้กูวาดสวยขึ้นเลยเหรอถามจริงเออผมก็ต้องมีวาดสวยขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับผมโอเคแล้วผมบอกไว้ก่อนผมไม่ได้เอารหัสใครมานะไม่ได้ให้ใครวาดให้ไม่ได้ให้พี่ป่านไปวาดให้แล้วเอามาอัดเสียงนะครับอันนี้คือผมวาดจริงๆนะครับอ่าบอกไว้ก่อนนะบางคนจะแบบว่าคิดผิดใช่ เออให้โอกาสผมได้วาดสวยบ้างเถอะแล้วบางคนบอกว่าสไตล์ผมเนี่ยเอออาจจะออกไปทางพี่ป่านนิดนึงอันนี้ผมยอมรับว่าเส้นเนี่ยผมไปดูคลิปพี่ป่านมาผมเอ้ยเส้นเส้นในการวาดเนี่ยมันสวยดีว่ะแบบทับๆเส้นๆแต่ว่าเรื่องการระบายสีเนี่ยยังเป็นสไตล์ผมอยู่นะครับ อ่าผมไม่ได้เอาสไตล์พี่ป่านมาทั้งหมดนะเอออย่าเข้าใจผิดกันเด้อนะครับ อ่าผมก็ตอนนี้ผมก็ระบายเค้กไปนะครับอ่าประมาณนี้ผมจะวาดเป็นเค้กช็อกโกแลตแล้วก็มีเอ่อเชอร์รี่อยู่ด้านบนนะครับ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> มันจะสวยขนาดไหนนะครับตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะสวยมากหรอก ผมก็ทำการระบายเงาเข้าไป ตามสไตล์ผมเลยนะครับชอบระบายเงานะครับ อ่าก็ระบายไปเลยนะครับ แชะนี่แหละได้มาแล้วนะครับรูปรูปเค้กนะครับผมแต่ว่าผมยังดูไปมันยังดูแบบว่า มันยังดูแบบ ดูแบบไม่มีมิติผมก็เลยระบายสีแบบอะไรเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยเป็นเงาของแบบ เงาของแบบว่าเค้กอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเข้าไปหน่อยนะครับไม่หน่อยหรอกเพิ่มเยอะเลย <laughs> เพิ่มไปเยอะเลยนะครับผม อ่าก็เพิ่มแบบว่าเงาของช็อกโกแลตไปด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เพิ่มเงาช็อกโกแลตไป อ่าแล้วก็ระบายสีนี้เริ่มมีมิติเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเริ่มดูเป็นเค้กเป็นชั้นๆส่วนมากเห็นไหมเวลาเค้กมันเป็นชั้นๆนะมันก็จะเป็นสีไล่กันไปอะไรประมาณนี้ นะแล้วก็ผมก็ระบายเงาที่เชอร์รี่มันวางทับอยู่บนเค้กอะครับ เออประมาณนี้นะครับ โอ้ แต่ถ้าจำไม่ผิดผมเอาออกหรือเปล่า เพราะว่ามันเงามันดูแบบแปลกๆหรือหรือไม่ได้เอาออกวะน่าจะไม่ได้เอาออกนะครับจากนั้นผมก็ระบายแบบว่า ดูดูดูกันไปผมก็ลืมเหมือนกัน <laughs> ส่วนส่วนของพี่ปานเนี่ยเห็นไหมเค้กสามเหลี่ยมเนี่ยเหมือนแบบโดนตัดมาแล้วนะครับแต่ของผมนี่เค้กเต็มนะครับผมเต็มกำลังเลยจากนั้นผมก็ระบายทับสีขาวที่มันแบบว่าไม่ได้ลงสีเข้าไปนะครับ อ่ามันจะได้ดูแบบว่า ไม่มีสีขาวโผล่ออกมานะ โอเคผมก็ระบายไปเลยนะครับแล้วมันดูเหมือนเงาเลยนะเนี่ยผมก็ระบายให้มันกว้างๆนิดนึงให้มันเหมือนเงาแบบเงาที่ใกล้ๆมันจะดำๆส่วนเงาไกลๆจะจะอ่อนๆเข้ามาหน่อยอันนี้คือหลักๆของผมเลย <laughs> อ่า ก็ดูเลยครับ ส่วนตรงนี้ผมก็คิดอีกคิดคิดแล้วคิดอีกนะครับว่าจะระบายแบบแรงเงาเข้ามาอีกหรือเปล่าให้มันเข้มๆอีกหรือเปล่าด้านบนเนี่ยเนี่ยผมก็พยายามแบบระบาย เข้มๆเข้าไปอีกนะครับ แต่ว่าถ้าทานจะไม่ได้เอามั้งถ้าจำไม่ผิดหรือว่าเอาวะอันนี้ลืม <laughs> น่าจะเอามั้งทุกคน แล้วก็มาดูตอนวาดเลยครับอ่าผมก็ระบายไป โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคแต่ว่าผมก็ไม่น่าจะเอานะครับเพราะว่ามันดูแบบมันดูเวอร์ไปอ่ะมันดูโอเวอร์ไปนะครับผมก็แค่เอาสองชั้นพอแค่นี้พอนะครับเป็นสีแรงเงาแค่สองชั้นพอนะครับ จากนั้นผมก็ทำการ วาดอะไรวะ ทำการไปดูพี่ป่านแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหพี่ป่านนี่ก็วาดสวยมากนะครับมีครีมด้านบนด้วยนะครับ โอ้โห แต่ของผมนี่ก็พยายามวาดสุดฝีมือแล้วนะได้แค่นี้แหละนะครับ ก็ นั่งคิดยืนคิดตั้งนานว่าจะวาดอะไรต่อดี นะครับ เนี่ย คือแบบคิดอะ <laughs> แล้วก็ผมก็วาดเป็นแบบว่าคล้ายๆเป็นแบบ อะไรอะคือที่ผมคิดก็คือเป็นเหมือนแบบ บีบคาราเมลหรือเอ้ยบีบมายองเนสเอ้ยเค้กบ้านไหนใส่มายองเนสวะบีบอะไรสักอย่างที่เป็นช็อกโกแลตขาวๆอะบีบแบบวนมันเหมือนลวดลายอะเหมือนเวลาเราจะใส่ชื่อเราในเค้กอะอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเราทำเป็นลวดลายอ่าผมก็ให้พี่ป่านไปนะครับ ส่วนรูปผมนี่ก็มีคนโหวตให้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับแต่พี่ป่านเนี่ยเยอะมากพี่ป่านเนี่ยโคตรเยอะเลย <laughs> โอ้ <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้จริงจังหรอกนะคือก็วาดแบบสนุกสนุกกับพี่ป่านไปนะครับ อ่ามาครับอันนี้รอบสุดท้ายนะครับที่โหวตกันนะครับผมก็ให้พี่ป่านไปนะครับแน่นอนพี่ป่านเป็นฝ่ายชนะแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่ป่านนี่สวยมากเลยครับรูปนี้ นะครับดูแบบดูน่ากินเลยหิวเลยเนี่ย <laughs> พากพากไปด้วยหิวไปด้วยนะครับโอ้แทบจะกัดหน้าจอตัวเองอยู่แล้วนะครับพี่ป่านก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับสำหรับโจทย์เค้กนะครับผมมาดูโจทย์ต่อไปที่ผมวาดพี่ป่านนะครับก็คือโจทย์ที่มีชื่อว่าดอกไม้นั่นเองนะครับผมมา ผมก็วาดสไตล์เดิมนะครับเป็นดอกไม้แบบคล้ายๆเป็นดอกไม้แบบบานๆนิดนึงอะนะ <laughs> คือชอบดอกไม้บานๆนะครับก็เลยต้องวาดจริงๆไม่ได้ชอบหรอกคิดไม่ออกนะครับไม่รู้ว่าจะวาดดอกไม้อะไรดีนะครับ อ่าผมก็วาดดอกไม้นี้ไปนะครับเป็นแบบว่าดอกแบบบานๆนิดนึงนะครับใหญ่ๆนะครับผม อ่าผมก็วาดไปประมาณนี้นะครับนี่ดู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 มีลวดลาย อ่าเป็นไงสวยไหม <laughs> ผมก็ใส่ลวดลายดอกไม้ไปนิดนึงอ่าเป็นขีดๆอย่างงี้ครับเอ้ยปากพันและเป็นขีดๆครับ <laughs> อ่าจากนั้นใส่ก้านดอกไม้ไปนะครับ โอเคแต่ว่าก้านนี้ใหญ่ไปอ่าก้านใหญ่ไปผมก็เลยจะลบออกนะครับเอาแบบก้านเล็กๆหน่อยนะครับดอกไม้ก้านมันไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่ผมก็ใส่เล็กๆไปนะครับ อ่าจากนั้นก็วาดเป็นใบไม้ นะครับผมแน่นอนมันมีใบไม้แน่นอนนะครับดอกไม้เนี่ยหรือว่าไม่มีวะเออแต่บ้านผมมีแล้วกัน <laughs> ผมก็ใส่ไปนะครับเป็นดอกไม้เอ้ยใบไม้นะครับไม่ใช่ดอกไม้ ผมก็ใส่ไปนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ทำการระบายสีแน่นอนผมชอบระบายสีดอกไม้สีชมพูเนี่ยไม่รู้ทำไมคือแม่งคิดไม่ออกจริงๆเว้ยทุกคนผมก็เลยระบายสีชมพูไป อ่าประมาณนี้นะครับโอ้โหสวยเลยดอกสีชมพูนี่สวยจัง โอ้โหก็ระบายส่วนที่แบบว่ายังไม่ได้ระบายไปนะครับจากนั้นตรงกลางเนี่ยผมตอนแรกผมไม่รู้จะเอาสีอะไรดีก็เลยเอาสีชมพูที่มันเข้มมาหน่อยมันก็เลยออกสีม่วงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็เลยออกสีม่วงๆนะครับผมก็หันไปดูพี่ป่านแล้วพี่ป่านเขาว่าอะไรวะตอนแรกดูไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะครับว่าเขาว่าอะไรนะครับ อ่าผมก็ทำการแรงเงานะครับผม แรงเงาเลยแรงเงามันก็ออกม่วงๆนิดนึงนะ อ่าประมาณนี้นะครับนี่เป็นไง <laughs> โอ้ สวยอยู่เหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะไม่สวยนะครับรูปนี้นะครับจริงๆผมภูมิใจทุกรูปแหละที่เอามาลงในวันนี้นะครับจริงๆวาดกับพี่ป่านเป็นชั่วโมงเลยนะแต่ว่าพี่ป่านบอกว่าให้คัดรูปคนละสองรูปที่คิดว่าพอใจเนี่ยมานะครับเออผมก็เอารูป อ่าอะไรต่างๆนานามานั่นแหละเออผมไม่บอกแล้วกันนะเขียนให้ทุกคนเดาเองนะครับผม แต่รูปที่เอามานี่คือผมกับพี่ป่านเลือกคนละสองรูปนะครับผมพี่ป่านเลือกสองผมก็เลือกสองนะครับรูปที่ตัวเองชอบนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับแต่ว่าพี่ป่านเขาก็แบบว่าอ่อนให้นิดนึงเลือกรูปที่แบบว่าผมวาดสวยมาด้วยนะครับเพราะว่ามันก็มีรูปที่ผมแบบวาดไม่สวยเหมือนกันนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ป่านนะฮะ <laughs> ไม่รู้พี่ป่านคิดงี้หรือเปล่าแต่ผมคิดงี้นะครับ โอ้มาเลยครับจากนั้นก็ระบายตรงกลางนะครับแรงเงาตรงกลางไปเลยนะครับผม ผมก็สีม่วงเข้มๆมาหน่อยนะครับใส่แรงเงาตรงกลางเข้าไป นะครับประมาณนี้ อ่าดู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  นี่ใส่เข้าไปเลยประมาณนี้นะครับแบบมั่วๆไป <laughs> ใส่แบบมั่วๆไปเลยจากนั้นผมก็ระบายสีส่วนที่มันขาวๆนะครับบางทีมันมีส่วนที่แบบว่ามันยังไม่ได้ระบายนะครับ อ่าผมก็ระบายแบบเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับจากนั้นก็มาถึงช่วงที่ต้องระบายก้านแล้วก็ใบไม้แล้วนะครับอ่าผมก็ระบายก้านเข้าไปนะครับ อ่าระบายจุดเล็กๆจุดเล็กๆโอเคประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ใส่แบบว่า สีใบไม้เข้าไปนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ใบไม้ที่มันเข้มลงมาอีกเพื่อแรงเงานะครับ อ่าผมก็แรงเงาเข้าไป อ่า นี่เป็นไงก็ดูดีนะครับ แหมดูดีอยู่พอสมควรนะครับแต่พอไปดูพี่ป่านอ๋อนี่มันดอกกุหลาบนี่เองโอ้แต่ดอกกุหลาบแบบว่าสวยมากเป็นสไตล์การวาดที่แบบสวยมากจริงๆนะครับอันนี้ยอมรับเลยนะครับแต่สไตล์ผมกับพี่ป่านก็คนละอย่างกันนะครับก็ให้ทุกคนรู้ไว้ด้วยนะครับอ่า ผมไม่ได้จะลอกหรือว่าพี่ป่านก็ไม่ได้จะแบบว่าวาดตามผมเอ้ยพี่ป่านจะมาวาดตามกูทำไมวะเออนะครับผม ประมาณนี้นะครับอืม <coughs> จากนั้นผมก็ทำการระบายแบบว่าเป็น background ของภาพเข้าไปนะครับแบบพวกระบายแบบท้องฟ้าดินอะไรอย่างนี้นะครับผมระบายเข้าไป ผมก็กะจะแบบเป็นท้องฟ้าตอนเย็นนะครับผมแต่ว่าคิดอีกทีดอกไม้แม่งเหี่ยวนะท้องฟ้าตอนเย็นผมก็เลยเป็นท้องฟ้าตอนเช้าแทนนะครับ อ่าอย่าดูอย่าดูตอนเปลี่ยนนะอันนี้คือเอ้ยตอนเย็นมันต้องดอกไม้เหี่ยวไม่ใช่เหรอวะเออผมก็เลยเอาเป็นตอนเช้าแทนนะครับ <laughs> เพิ่งนึกได้ว่าดอกไม้มันต้องบานตอนเช้านะครับ เออมันไม่ได้บานตอนเย็นนะครับ นี่เป็นไงนึกถึงรายละเอียดนึกถึงแบบความจริงเป็นหลักด้วยนะครับการวาดรูปไม่รู้ว่าความจริงนี่คิดถูกหรือเปล่านะครับนี่เป็นงี้เอ้ยเป็นงี้เออเป็นงี้ <laughs> ปากเริ่มจะพันแล้วนะครับพูดรัวเกินนะครับ อ่าจากนั้นผมก็เอาสีแดงแบบเอ้ย วาดสีแดงไม่ทันนะครับผม โอเคจากนั้นผมก็นี่โหวตให้พี่ป่านนะครับนี่เป็นไงดอกกุหลาบที่สวยมากเลยแต่ของเราก็มีคนโหวตให้เหมือนกันนะครับ แต่พี่ป่านก็โหวตเยอะเหมือนเดิมนะครับผมสามแมตช์ที่เออสามแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ป่านชนะรวดเลยนะครับ อ่า เป็นไงตอนนี้ก็เป็นรูปของคนอื่นไปนะครับผมก็โหวตให้ด้านซ้ายนะครับผมเพราะว่าด้านซ้ายนี่ก็รูปรูปก็วาดสวยอยู่พอสมควรนะครับ เออก็วาดแบบวาดวาดดีแหละเออ อ่าแล้วก็ถึงคราวสุดท้ายนะครับพี่ป่านกับรูปทางขวานะครับผมก็โหวตให้พี่ป่านนะครับผม พี่ป่านก็เป็นฝ่ายชนะนะรูปเมื่อกี้ มาดูโจทย์สุดท้ายกันครับซึ่งผมแบบว่าภูมิใจกับรูปนี้มากๆภูมิใจสุดๆ <laughs> ภูมิใจมากนะเป็นรูปที่ผมวาดสวยมากนะครับก็คือโจทย์ที่มีชื่อว่าคนที่แต่งตัวประหลาดนั่นเองนะครับมา ผมคิดในหัวเลยคิดเข้ามาในหัวอย่างแรกเลยคนใส่ชุดใบไม้นะครับผมคือผมชอบวาดมากรูปนี้ นะครับผมชอบแบบว่าวาดคนใส่ชุดใบไม้มากเวลามีโจทย์เนี่ยเออมันดูแบบมันดูแบบยังไงดีอ่ะมันดูแบบมีศิลปะ <laughs> หรือผมคิดไม่ออกก็ไม่รู้นะโอเคผมก็วาดคนแบบว่า หัวล้านๆนิดนึงนะครับแล้วก็วาดดวงตาประมาณนี้นะครับอ่าวาดตาที่แบบว่าวาดง่ายๆนะครับผมไม่มีรายละเอียดอะไรนะครับ จากนั้นก็วาดปากเป็นยิ้มๆนะครับ อ่า ปากยิ้มเลยนี่ยิ้มยิ้ม <laughs> อาปากกว้างนะครับโอเคแล้วก็ใส่ฟันเข้าไปแล้วก็ใส่เป็นส่วนลิ้นนะครับ โอเควาดเป็นแค่นี้แหละตรงปากเนี่ยจากนั้นผมก็วาดเป็นแบบส่วนตรงคอนะครับ อ่าจากนั้นผมก็วาดเป็นใบไม้นะครับที่ปิดไหล่ทั้งสองข้างนะครับเป็นเหมือนแบบใบไม้ปิดไหล่ทั้งสองข้างอ่ะเออเข้าใจไหมน่าจะเข้าใจใช่ไหมใบไม้ปิดไหล่อะไรประมาณเนี้ย สองข้างนะครับผมแล้วก็จะเหลือตรงกลางไว้เป็นซิกแพคนะฮะโชว์ซิกแพคอะไรประมาณนี้นะครับก็รอดูภาพที่ผมวาดไปเลยครับ นี่ก็ใส่เป็นแบบว่า รายละเอียดของใบไม้เข้าไปนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับใส่ไปทั้งสองข้างแล้วนะครับจากนั้นผมก็วาดตัวนะครับ อ่าวาดตัว นี่เป็นแบบว่าเป็นตัวนะครับผมเออเป็นตัวอยู่แล้วจากนั้นก็วาดแขนแต่ว่าผมผมพลาดตรงที่ว่าแขนเนี่ยมันดูเหมือนไม่ใช่แขนเลยเห็นไหม เห็นป่ะไอ้ข้างขวาดูเหมือนไม่ใช่แขนแต่ข้างซ้ายก็ดูเป็นแขนอยู่นะครับ แต่ข้างขวานี่ดูเหมือนไม่ใช่แขนเลยนะครับโอ้โหข้างขวานี่อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันพลาดไปแล้วก็พลาดไปนะครับแก้ผมขี้เกียจแก้หรือว่ามันนั่งแก้ว่าลืมแล้วน่าจะแก้มั้งดีผมก็วาดซิกแพคนะครับ ซิกแพคเออนี่แบบแข็งแข็งแรงเป็นคนแข็งแรงนิดนึงนะครับก็วาดไปนะครับ นี่แล้วก็วาดหัวนมมา <laughs> จากนั้นกางเกงก็วาดเป็นกางเกงใบไม้นะครับ แต่ว่ามันสุดแล้วก็วาดได้แค่นี้นะครับผม ประมาณนี้โอ้โหตอนแรกผมก็ดูมันก็ผมคิดคิดอยู่แล้วว่าเออผมต้องแพ้พี่ป่านแน่นอนนะครับ อ่าแต่ว่ามันไม่ใช่นะมันทุกคนมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับเดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับ อ่านี่ผมก็ระบายเป็นคนผิวดำนะครับเพราะว่ามันดูเข้าดีมันดูเข้ากับชนเหมือนชนเผ่าป่าเอ้ยคนป่าเออคนป่าเหมือนคนป่านิดนึงนะครับ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็วาดคนผิวดำไปนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เชิงว่าดำหรอกไอ้ดำเนี่ยหรือว่าขำอาจจะดำก็ได้เออดำนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละครับโอเคมาจากนั้นก็ระบายสีใบไม้ไปนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ระบายไปเลยนี่ตอนแรกก็ดูอุ้ยสวยว่ะทุกคน แต่ยิ่งแรงเงาเข้าไปอีกยิ่งสวยเข้ามาอีกนะครับผมก็แรงเงาเลยนะครับผม อ่า จากนั้นก็ทำการแรงเงาสไตล์มั่วๆตามใจฉันเหมือนเดิมนะครับ อ่าตามใจฉัน นี่มันจะเป็นชื่อกูไปอยู่แล้วนะครับสไตล์เอ๊ะแรงเงาตามใจฉันนะครับก็แรงเงาไปนะครับ เนี่ย แล้วก็แรงเงาส่วนคอไปด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับจากนั้นก็แรงเงาแบบช่วงแบบว่าช่วงล่างที่โดนใบไม้ปิดนะครับ โอเคก็ระบายไปนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนแขนด้วยนะครับ แฉบประมาณนี้ โอ้ยระบายผิด <laughs> ผิดพลาดแล้วก็ระบายช่วงนี้ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ เชิบก็เริ่มได้แล้วนะครับจากนั้นผมก็จะแบบว่าแรงเงาส่วนที่แบบตรงขอบกางเกงนะ เออจริงๆมันมันไม่ต้องแรงเงาก็ได้มั้งส่วนนี้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ทำไมแรงก็อย่างที่บอกว่าแรงเงามั่วนะครับโอเคประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ระระบายแรงเงาส่วนใบไม้นะครับผม โอ้ คือมันดูดีมากภาพนี้ไม่รู้ว่าวาดไปได้ไงนะครับผมคิดว่ามันวาดสวยมากรูปนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะสมาธิด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับนี่ก็ระบายแรงเงาใบไม้ไปโอ้ยเริ่มสวยขึ้นมากแล้วเห็นไหมสังเกตไหมการแรงเงามั่วก็ไม่ใช่สิ่งเสียหายนะครับ ถ้าเราแรง <laughs> ถ้าตาเรามันมองสวยมันก็จะสวยเว้ยแรงเงามั่ว <laughs> แต่ถ้าตาเรามองไม่สวยเราก็แก้แค่นั้นแหละ นี่ประมาณนี้นะครับจากนั้นผมก็แรงเงาตรงส่วนกางเกงนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับโอ้โหปรากฏว่าแม่งสวยมากนะครับ โอ้โหแล้วดูพี่ป่านเขาวาดส่วนทางด้านของไอรอนแมนนะครับ อ่าผมก็เวลาจะหมดแล้วลืมระบายลิ้นระบายฟันนะครับผมก็เลยระบายลิ้นไปก่อน แงบส่วนฟันก็ไม่ได้ระบายระบายไม่ทันนะครับโอเคมาดูการโหวตนะครับผมก็ให้พี่ป่านไปนะครับ โอ้แต่ดูรูปรูปเรานะครับมีคนโหวตให้ด้วยนะครับดูดิโอ้สามคนโหวตให้แล้วนะครับ โอ้ มา ประมาณนี้นะครับโอ้ก็มีคนคนโหวตให้ผมแซงนะครับพี่ป่านก็แบบว่าชมนะครับผมโอ้โห สุดยอดเลยเป็นรูปรูปแรกรูปเดียว <laughs> แล้วก็อาจจะเป็นรูปต่อต่อไปที่ผมจะพยายามวาดเออพยายามวาดให้มันแบบว่าสวยแบบนี้บ้างนะครับโอเคก็มาดูรอบสุดท้ายนะครับผมก็โหวตให้ฝั่งนู้นนะครับเพื่อแบบว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรเออมารยาทสำหรับผมนะ โอเคผมก็ให้ไปปรากฏว่าก็มีคนโหวตให้ผมนะครับก็เป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับผม ทะแดมชนะไปนะครับผมสุดยอดไปเลย โอเคครับก็สำหรับเกม Pixel Painter นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบให้ผมเล่นกับพี่ป่านอีกนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เยอะๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกมาด้วยว่าอยากให้เล่นกับพี่ป่านอีกนะครับหรือไม่ก็ใครอยากจะดูแบบว่ามุมมองของพี่ป่านนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องพี่ป่านไว้นะครับไว้ที่ด้านล่างก็แล้วกันนะครับก็ไปดูมุมมองของพี่ป่านได้นะครับแล้วไปดูด้วยว่าพี่ป่านเขานินทาอะไรผมบ้างนะฮะหรือว่าพูดอะไรกับผมบ้างนะครับก็ไปดูได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนจุ๊บๆไว้เจอใหม่คลิปหน้า ไปเลยครับ